โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ เป็นโรคที่ ทำให้เสียชีวิตได้ แต่ก็รักษา ได้เหมือนกันทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตได้นะครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเนี่ย สาเหตุของการเกิดโรคตัวนี้ก็เกิดจากการที่พลากนะครับบริเวณหลอดเลือด นะครับมันมีการปริมันแตก และมันก็มาอุดตันในหลอดเลือดทำให้ เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้ พอเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ไม่ได้ก็จะทำให้ กล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ พอกล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ย คนเราก็เสียชีวิตนะครับ ซึ่ง โรคนี้ก็สามารถที่จะป้องกันได้เช่นเดียวกัน ปัจจัยเสี่ยงของโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนั้น ยกตัวอย่างเช่น โรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานนะครับ นอกจากโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานแล้วนะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถป้องกันได้นั่นก็คือเรื่องของ อาหาร กลุ่มไหนเอ่ยที่ทำให้เป็นเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ นั่นก็เป็นอาหารที่มีไขมันเยอะๆนั่นเองครับผมซึ่งอาหารพวกนี้เรามักจะเจอในอาหารทอดนะครับ ซึ่งทอดด้วยน้ำมันนะครับ อาหารที่ เป็นอาหารจานด่วนนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีเยอะซะเหลือเกินนะครับผมในเรื่องนอกจากเรื่องของอาหารแล้วเราก็มาดูเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ถ้าเรามีการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องนะครับ ที่เพียงพอแล้วนะครับ ก็จะทำให้ลดโอกาสการเกิดโรคนี้ขึ้น นะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนะครับ คนเราใช้ชีวิต ในการทำงานค่อนข้างมาก เมื่อใช้ชีวิตในการทำงานค่อนข้างมากกลับบ้านมาก็ดึกนะครับ บางคนกลับมาเย็นเลย บางคนกลับมาดึกนะครับ เวลาการออกกำลังกายก็ไม่ค่อยมีนะครับ และประกอบกับการทานอาหารที่ทานมากขึ้นนะครับ พฤติกรรมการทานอาหารเปลี่ยนไปนะครับ มันก็ยิ่งทำให้โรคนี้มีความเสี่ยงสูงมากขึ้น ปัจจัยอย่างอื่นก็คือเรื่องของอารมณ์ ปัจจุบันนะครับ ถ้าเรามีอารมณ์ดีนะครับ ไม่มีความเครียด ปัจจัยเสี่ยงทางด้านนี้ก็จะลดลงนะครับผม
โอ้ยเท้าเท้าเอ้ยเท้าข่อยคือเจ็บหนกแข้งแท้เจ็บเท้าเล่าไปหาหัวไหล่เจ็บไปหาข้างกระใจบนเท้าเอ้ยโอ้ยมาเบิ่งข่อยนะเท้าข่อยไปเจ็บหัวใจเจ็บหน้าอก โอ้ยแน่นโอ้ยเท้าเท้าเท้า
เท้าเจ้าเป็นอีหยัง
โอ้ยข่อยเจ็บหน้าอกเท้าเอ้ย
เฮียเจ้าก็ออกหลายแท้โตเปียกหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บหน้าอกแห้งบ่เท้า
โอ้ยเจ็บแห้งอยู่เท้าเจ็บแน่นๆ
ม่อนม่อน
คือมีหยังมาทับเนี่ย
มาหาพ่อเฮาเนี่ย
ข่อยบ่เคย
โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันบอกไปแล้วว่า เลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้ พอเลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้ อาการที่จะแสดงก็จะมาด้วยอาการ เจ็บหน้าอกครับ ลักษณะการเจ็บหน้าอกของโรคนี้มักจะเป็นแบบเจ็บอย่างรุนแรงนะครับ แบบที่เราไม่เคยเจ็บมาก่อนนะครับ ซึ่งลักษณะการเจ็บนะครับ บางครั้งเนี่ย โดยส่วนใหญ่มักจะมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกแบบเหมือนมีอะไรกดทับ นะครับมีอะไรบีบมีอะไรกด ในตำรานะครับ เขาบอกว่าเหมือนช้างเหยียบมีคนไข้ บางกลุ่มนะครับไม่ได้มาด้วยอาการเจ็บหน้าอก นะครับอาจจะมาด้วยอาการที่เจ็บใต้ลิ้นปี่ นะครับหรือว่าเจ็บใต้ชายโครงซ้ายซึ่ง อาการพวกนี้มักจะมาด้วยอาการปวดร้าวนะครับมาที่กรามมาที่หัวไหล่นะครับ หรือว่ามาที่สะบักนะครับ บางคนจะมาด้วยอาการ เหงื่อออกตัวเย็นนะครับร่วมด้วยซึ่ง ถ้า ท่านใดนะครับหรือญาติของท่านใดก็ตามมีอาการเจ็บหน้าอกอย่างที่ผมกล่าวมาคือเจ็บแบบไม่เคยเจ็บมาก่อน นะครับหรือว่ามีอาการเจ็บ ท้องใต้ลิ้นปี่และร้าวมาที่กรามหรือร้าวมาที่ นะครับสะบักหรือว่าหัวไหล่เนี่ยให้นึกถึงโรคนี้อยู่เสมอนะครับ
โอ้ยเจ็บหน้าอกเฒ่าเอ้ย
เจ็บแห้งหลายบ่เฒ่าลูกเขากำลังสิไปโทรหาหมอเด้ออดเอาอดเอา
เจ็บแห้งอยู่เจ็บแน่นๆเจ็บแน่นๆโอ้ยเฒ่า
ฮัลโหลค่ะคุณหมอ
โอ้ย
คุณหมอฟังแม่เจ็บบ่ยางคักเลยตอนนี้เพิ่นเจ็บหน้าอกแม่แล้วก็มีเหงื่อออกน้ำนี่คุณหมอเฮ็ดจังไดค่ะ
โอ้ ย โอ้ย อ๋อ อ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่
เป็นไงล่ะอีหล่ะหมอเพิ่นว่าจั่งใด
หนูโทรหาหมอแล้วเขาบอกว่าหมอบอกว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันแหมมันสิมีอาการเจ็บหน้าอก้แล้วก็สวายช่องนกวูบคืออีพ่อเป็นนี่ละ
โอ
งานเฮาสิฟ้าวโทรหารถ 169เลยเด้อแม่
โอ้ยโอ้ย
เอาเฝ้าอีหล่าเฝ้าเร็วๆ
โอ้โอ้โอ้
ฮัลโหลค่ะแม่นเบอร์169บ่ค่ะตอนนี้ พอหนูเพิ่นเจ็บหน้าอกบักอย่างคักแล้วมีเหงื่อออกนำแหมค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านเลขที่12หมู่6ค่ะ บ้านโนนธาตุค่ะ แล้วก็อยู่ตำบลเขื่องในเฮานี่ล่ะค่ะหมอ หมอมาเร็วๆเด้อค่ะ ค่ะ
อดเด้อเฒ่าอดเด้อ
พ่อ
โอ้โอ้
หมอกำลังมาคุณหมอกำลัง
หนูโทรหาหมอแล้ว
เออเออเออละโอเค
มา
ถ้าเรามีอาการอย่างนี้ จะทำอย่างไรถ้ามีอาการดังที่ผมกล่าวมานะครับเริ่มแรกนะครับให้ตั้งสตินะครับบอกตัวเองหรือบอกญาติให้นึกถึงโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันไว้ เสมอนะครับและทำยังไงต่อครับ นะครับให้หลังจากตั้งสติแล้วให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับโทรมาที่เบอร์1669หรือ มาที่ นะครับ ที่บ้านของท่านจะมีโปสเตอร์3หมออยู่นะครับในโปสเตอร์3หมอนี่นะครับจะมีหมอ3คนนะครับเบอร์โทรศัพท์ของหมอ3ท่านที่จะ ดูแลสุขภาพของท่านนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้ามีอาการดังที่กล่าวมาให้โทรมาเบอร์1669นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์3หมอนะครับที่ติดตามโปสเตอร์นะครับที่ผนังบ้านของท่านนะครับเมื่อท่านโทรมาแล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ รอรับโทรศัพท์อยู่เขาก็จะทำการสอบถามอาการของท่านแล้วก็จะส่งรถนะครับไปรับท่านนะครับซึ่งเขาก็จะนำท่านมาสู่โรงพยาบาลนะครับจะมีทีมแพทย์นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับทำการรักษานะครับซึ่งเป้าหมายของเราคือ มาให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อแพทย์จะได้มีเวลาให้ยาละลายลิ่มเลือด เมื่อท่านได้ยารับละลายลิ่มเลือดแล้วนะครับ เลือดนะครับพลาคที่ไปอุดตันเส้นเลือดของท่านเนี่ยมันก็จะละลายนะครับ เมื่อพลาคที่ไปอุดตันมันละลายออก เลือดก็จะกลับไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ท่านปลอดภัยนั่นเองครับ
หมอคนไข้ผู้ชายมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับบอกว่าร้าวไปกรามแล้วก็ไปไหล่อยู่บ้านน่ะมีเหงื่อแตกตัวเย็น
ค่ะ ค่ะ
ครับที่ประเมินสกอร์ให้ประมาณ8คะแนนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มีประวัติเป็นโรคเบาหวานรักษาที่โรงพยาบาลเราไม่ขาดยา
ค่ะ
และนอกจากนี้ก็มีประวัติดื่มสุรากับสูบบุหรี่เป็นครั้งคราวนะครับคุณหมอ
อืม โอเคค่ะเดี๋ยวหมอ โอเคขอบคุณค่ะ โอเคผู้ป่วยขาชื่ออะไรคะ
ชื่อศรีสวัสดิ์ครับ
ตอนนี้ยังเจ็บหน้าอกอยู่ไหมคะ
ก็เจ็บแหน่นิดหน่อย
โอเคค่ะก็เดี๋ยวญาติกับคนไข้เนาะตอนนี้ก็คือจากประวัติแล้วก็โรคประจำตัวนะคะจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยหมอสงสัยในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตรักษาเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวหมอจะเจาะเลือดเพิ่มเติมนะคะเพื่อตรวจเพื่อการวินิจฉัยโรคต่อไปนะคะ โอเคเดี๋ยวฝากให้เป็นไอ้น้ำมันสไลด์นะคะ rate เป็น KPO นะคะเอาเป็น ASA Gain 5 1 tab chewing stat ถ้าคนไข้ chest pain เดี๋ยวให้อมเป็น Isordil นะคะ1 tab นะคะ sublingual นะคะ
ครับคุณหมอครับผม
แล้วก็เดี๋ยวให้ เป็น monitor EKG ไว้แล้วก็ดูออกซิเจน sat นะคะถ้าน้อยกว่า95แล้วก็ให้เป็นออกซิเจน cannula ได้เลยนะคะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวหมอจะปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางในเรื่องของโรคหัวใจนะคะเพื่อแผนการรักษาคนไข้นะคะ
ขอบคุณคุณหมอหลายๆค่ะ
ค่ะ จ้ะโอเค โอเคค่ะสำหรับแผนการรักษาของคุณหมอโรคหัวใจนะคะคุณหมอต้องให้ยาเพื่อที่จะเปิดหลอดเลือดให้ได้เร็วที่สุดนะคะทำให้หัวใจไป เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้เร็วที่สุดนะคะการให้ยาเนี่ยก็จะมีข้อดีก็คือคุณหมอสามารถฉีดได้ทันทีที่โรงพยาบาลชุมชนนะคะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้มีอาการแพ้ยาได้แล้วก็อาจจะทำให้มีเลือดออกผิดปกติที่สมองหรือว่าในช่องท้องได้นะคะอาจจะทำให้ความดันโลหิตต่ำหรือว่าหัวใจหยุดเต้นได้นะคะแต่ว่าระหว่างการให้ยาเนี่ยหมอจะทำการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดให้คนไข้ได้ปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวญาติจะยินยอมให้คุณหมอฉีดยาหรือไม่คะ
ค่ะก็แล้วแต่คุณหมอล่ะค่ะยินยอมเนาะเฒ่าเนาะ
ยินยอม
ได้ค่ะเดี๋ยวฝากคุณพยาบาลเพิ่มเป็น Plavix C tab stat นะคะแล้วก็ให้ SK นะคะ 1.5 มิลลิ unit บวก saline ใน rate 100 cc นะคะเป็น drip ใน1ชั่วโมงนะคะ
ได้ ได้ครับคุณหมอ
โอเคแล้วก็ฝากเป็น monitor EKG นะคะแล้วก็ทำ run ทุก30นาทีแล้วก็60นาทีนะคะ
ได้ครับผม
แล้วก็เดี๋ยววัด vital sign นะคะทุก5นาทีค่ะ6ครั้ง ค่ะ
ได้ครับ
โอเคค่ะบ้างคะหลังให้ยาอาการเป็นยังไงบ้างคะ
เอาคุณหมอครับอาการก็ดีขึ้นครับหายใจก็สะดวกขึ้นนะครับ
อืม
คือถือว่าเป็นหยังนะครับคุณหมอ ผมขอขอบคุณคุณหมอหลายๆด้วยครับเด้อที่ซอยผมในท่านทวงที่
ค่ะ
ผมว่าเป็นผมสิบ่ยั่งนะครับถ้าบ่มีทีมงานของ คุณหมอแล้วก็ทีมงานของ สามทีมงานสามหมอ ผมก็คือสิบ่มีชีวิตยั่งคือเศร้ามื้อนี้นะครับต่อไปนี้ผมสิบ่กินเหล้าครับผมสิบ่สูบยาผมสิออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอถ้ามีอาการผิดปกติใดๆผมก็สิฟ้าวมาหาโรงพยาบาลทันทีขอบคุณคุณหมอหลายเด้อครับ
เดี๋ยวหมอหลังจากหายแล้วเดี๋ยวหมอจะต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะเพื่อพบคุณหมอหัวใจต่อไปนะคะเพื่อแผนการรักษา
ครับคุณหมอครับ
ขอบคุณคุณหมอหลายๆค่ะอีฉันละว่าแม่นเลาสิบ่ยัง
ต่อนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อ
คันดีขึ้นแบบนี้ก็ดีใจหลายค่ะคุณหมอ
ดีใจ อ่า เพราะว่า
บ่ตายละเฒ่าบัดนี้
พยายามดอกสาวเอ้ย
เพราะว่าญาติกับผู้ป่วยมีความรู้นะคะแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยได้มาถึงโรงพยาบาลเร็วนะคะคุณหมอก็ได้รักษาเร็วขึ้นนะคะ
ขอบคุณคุณหมอหลายๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี